ครับ ผมสิพามาเบิ่งการรื้อถอนใน ศาลาการเปรียญของวัดบ้านหนองแคนนะครับ เพิ่นว่ามันผุพังหลาย นะครับ ก็เลยให้ช่างเพิ่นมาประเมินแล้วก็ ทุบนะครับทำ แบบว่าเพิ่นสิ บูรณะสิ่งของใหม่นะครับบูรณะใหม่คือมันพังหลายครับปลวก ปลวกขึ้นขึ้นกินชั้นบนนะครับ พวกปลวกขึ้นกินชั้นบนหลายนะครับ คือขันจงไว้ก็คือมันสิเป็น อันตรายแก่พระ ภิกษุสงฆ์นะครับ แก่คนที่ เขามาทำบุญอยู่ในตรงนี้นะครับ ก็เลย เพิ่นก็ได้ทำการรื้อถอนครับให้ช่างเพิ่นมาประเมินราคาการรื้อถอน นะครับ ตรงนี้ครับนี่นะครับที่ ความไอ้ที่มันผุพังลงมานะครับ ตรงนี้ครับผุพังหลาย นะครับปลวกก็กินหลาย นะครับ ปลวกกินหลายนะครับ ก็เลยสิได้รื้อถอนออกไป กระสันมันก็สิพัง ครับไอ้พระสงฆ์องค์พระเจ้านะครับ เพราะว่ามันมันทรุดโทรมหลายนะครับของเบื้องด้านใน นะครับ ด้านในก็เป็นจังซี่นะครับเนี่ย ด้านใน รู้สึกว่ามันสิผุพังหลาย นะครับ บวกขึ้นมาทำลาย ก็เลยสิรื้อถอนใหม่ ครับรื้อถอนก็สิรื้อถอนใน แล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบ นี่แหละครับ คือตรงที่ มันผุมันพังหลาย สร้างเพิ่นกำลังรื้อถอนครับนี่ด้าน ด้านทิศตะวันตกว่าผนังด้านทิศตะวันตกแล้วก็เพิ่นก็สิรื้อถอนออก ก็จะแบบใหม่นะครับมีกำลังรื้อถอนแบบพวก อิฐปูนนะครับทุบออก แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ อย่างหนึ่งนะครับจะขนออกไป คือเฮ็ดให้มันได้ เฮ็ดง่ายนะครับเพิ่นก็เฮ็ด หลายขั้นตอนนะครับ ครับนี่ล่ะเลยจะพามาเบิ่ง ครับอันนี้ก็เริ่มต้นใน แบบว่า รื้อถอน นะครับ แบบว่ารื้อถอนก่อนนะครับ แล้วจังสิเฮ็ด ทำการขึ้นใหม่ นะครับ ก็ส่วนเสี่ยวก็คือเป็นใน สันไทย นะครับบนหลังคา นะครับ แล้วก็ไม้พวกไม้นี่ก็จะได้เป็นบางส่วน นะครับ มันก็ผุพังหลาย พวกขึ้นกินหลายนะครับ ก็เลยเบิ่งกันนะครับนี่นะครับผมก็อัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายนะครับถ้าเห็นแล้วนะครับ พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายถ้าเห็นแล้วอยากทำบุญนำเพิ่นนะครับ คือพระอธิการบุญหลายนะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัด บ้านหนองแคนนะครับ ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับเพิ่นก็กำลังบูรณะใหม่ นะครับถ้าผู้ใดอยากทำบุญก็ขอเชิญเขามาเบิ่งได้นะครับอยู่บ้านหนองแคนนะครับ ไอ้บ้านหนองแคนกับหมู่หกนะครับบ้านหนองแคนคำแค่นี่หมู่เดียวกัน นะครับหมู่เดียวกันเพิ่นก็ กำลัง รื้อถอนแล้วก็เตรียมโตเทียนใหม่นะครับ ในราคาก็แพงอยู่ครับ ทั้งรื้อทั้งรื้อทั้งเฮ็ดใหม่นี่ ในราคา แสนเจ็ดหมื่นนะครับแสนเจ็ดหมื่น พระเพิ่นสร้างเพิ่นประเมินไว้แล้วนะครับนี่ บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงนะครับคือว่ามันเป็นของ ส่วนรวม นะครับเป็นของส่วนรวมของชาวบ้านหนองแคนนะครับเพิ่นก็พร้อมใจกันนะครับว่าเห็นว่ามันบ่ดีแล้วล่ะเพิ่นก็เลยรื้อถอนใหม่นะครับ รื้อถอนใหม่เฮ็ดใหม่นะครับ นี่ตรงไหนมันบ่ดีเพิ่นก็สิ ทำการรื้อแล้วก็สิขยายพื้นที่ออกอีกนะครับ เพิ่นสิขยายพื้นที่ออกอีกนะครับข้างละประมาณจัก สี่เมตรนะครับเพราะว่าให้มันกว้างขวางออกมาอีกนิดหน่อย นะครับมันจะได้ ไอ้จุพี่น้องนะครับเวลาทำบุญทำหยังก็สิได้ เข้ามาได้หลายนะครับมันนี่มันก็แคบอยู่นะครับ ก็เลยสิทำการขยายออกมาใหม่เนาะขยายแต่ด้านข้างนะครับขยายแต่ด้านข้างบ่ได้บ่ได้ขยายด้านหน้านะครับก็เลยสิ งบประมาณก็ บ่ฮู้นะครับแต่ว่ามันสิบานปลายคือบ่ นะครับค่าใช้จ่ายเฮากับเบื้องต้นรู้จักตั้งแต่ว่าค่าสร้างว่า ค่าสร้างรื้อถอนแล้วก็ทำการ บูรณะขึ้นใหม่นี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับนี่ล่ะก็เลย ให้สร้างประเทศนะครับ ก็บ่มีกำหนดดอกครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆงบประมาณเฮาก็ บ่ฮู้ว่ามันจะได้สลายใส่หน่อยใส่หลายปานใด นะครับก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆ หาทุนเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันสิสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ก็คันเฮาสิเร่งรัดว่า ให้สร้างเฮ็ดได้แล้วคันเกิดว่าเฮาบ่มีวัสดุ สิไม่เพิ่นเฮ็ดมันก็สิบ่แล้วคือเก่านะครับก็เลยว่าเออเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับมีเงินเฮ็ดฮอดไสก็เฮ็ดฮอดหั้นนะครับถ้าพี่น้องเห็นแล้วนะครับก็อยากเข้ามาช่วยเหลือ ก็มาเบิ่งเอานะครับผมบ่มีเบอร์โทรแล้วก็เอ้อไอ้ผมบ่มี เลขบัญชีให้พี่น้องบริจาคดอกให้พี่น้องมาเบิ่งเอาเอง นะครับถ้าอยากเข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็เห็นแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฮีโร่สายบุญนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับที่ผู้ใดเข้าเบิ่งครับขอบคุณครับ